พี่วอถ้าปูจะไปสู่ขอพี่วอพี่วอคิดค่าสินสอดเท่าไหร่
อะไรนะครับ อะไรนะ
ถ้าปูจะไปสู่ขอพี่วอจะคิดค่าสินสอดเท่าไหร่
จริงหรือเปล่า
จริง
นี่ เท่าไหร่เหรอ กล้าหรือเปล่า
กล้า
อ้าว
แหวนเต็มมือแล้วนะไอ้กี้
เท่าไหร่อะไม่สำคัญนะสำคัญว่าหยินให้หรือเปล่า
ผมจะเป็นธานอสอยู่แล้วนะครับ อะไรนะ
สำคัญเอ้ยเท่าไหร่อะไม่สำคัญนะสำคัญว่าหยินยกให้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
เข้ามาเลยครับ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 
เฮ้ย
ข้ามศพผมไปก่อน
คุณจะต่อยเขาเลยเหรอ
ผมจะแบบ
เอา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ช่วยยกล้อเล่น ไม่ได้ป้าก็ช่วงนี้ต้องอยู่ด้วยกันก่อนแหม
อืม โอเค